สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันที่สิบเจ็ด เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ สาวดำพารวยก็ได้มาคุยกับอาจารย์แล้วนะคะกับ พ่อปู่สามแปดแปดแล้วนะคะ ท่านก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้ท่านก็ฝันนะคะว่าแม่ย่า แม่ย่าไพรี มาหามาหาท่านนะคะ ก็มาบอกท่านว่า ให้ท่านไปเอา เลขกับแม่ย่าไพรีนะคะแม่ย่าไพรีอยู่ที่โน่นนะคะอยู่ที่ศรีสะเกษโน่นนะคะ ค่ะ ก็ ท่านบอกว่ามาให้มาเอาเลขสามตัว แต่ว่าต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน แม่ย่าบอกอย่างนี้นะคะอา อาจารย์เล่าให้สาวดำฟังแบบนี้ค่ะ แต่สาวดำก็ขออนุญาต อาจารย์แล้วนะคะว่าเล่าให้แฟนคลับฟังนะคะ ก็สาวดำก็เลยได้มาเล่าให้แฟนคลับฟัง นะคะ เลขของงวดนี้นะคะคือและงวดต่อๆไปก็จะไม่มีหลายคลิปนะคะ ก็จะมีเลขของแม่ย่าของพ่อปู่ นะคะ งวดงวดนี้จะไปเอาที่เลขไปขอเลขกับพ่อปู่ ที่สวาซอด้วยนะคะ จะไปเอาเลขกับพ่อปู่ที่สวาซอและและ พ่อปู่ที่สวาซอแล้วก็คือคือที่ ที่อันนั้นนะคะคือที่ ที่กุศเหลาอะค่ะ และก็แม่ย่าไพรีนี่อยู่ ที่ อยู่ไปไกลอีกไปคนละทางกับพ่อปู่ที่สวาซอนะคะ ก็รวมแล้วก็จะเป็นสองคลิปนะคะแล้วก็จะมีคลิปพ่อปู่นาชิน แล้วก็จะมีคลิปพ่อปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็จะมีคลิป ของ พระน้องของพระหลานนะคะ แล้วก็ จะมีที่ พ่อปู่ อุปหาสราชวงศ์นะคะแล้วก็จะมีคลิป ของ ของสาวดำนะคะสูตรของสาวดำนะคะ แล้วก็จะมีคลิป ก็ก็แล้วแต่ว่าจะได้คลิปของใครมานะคะแต่งวดเมื่อกี้นี่ก็ไม่มีใครเข้านะคะ มีเข้าสูตรของสาวดำแล้วก็เข้าเข้าของแม่ย่าไพรีนะคะ สามตัวนะคะสามตัวเข้าเข้าสามตัวเลยนะคะ สองตัวไม่เข้าค่ะท่านผู้ชมสองตัวไม่เข้านะคะ หวยซองไม่เข้านะคะ เข้าก็บอกว่าเข้าไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าแต่ไปเข้าสูตรของสาวดำในชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวสิบห้าหางค่ะ นะคะ แฟนคลับอย่าลืมนะคะว่าของสาวดำนี้ถ้าเข้าก็เข้ายาวเลยค่ะเข้ายาวเลยนะคะ ก็บอกแฟนคลับให้เข้าใจของแม่ย่าไพรีนะคะก็สาวดำก็จะไปกับ อาจารย์นะคะพาอาจารย์ไปนะคะแล้วก็ไปรับไปไปรับพระ พระหลานที่วัดถ้ำนาคานะคะเพราะว่าท่านจะต้องไปเอาคู่กันนะคะเพราะว่าท่าน เป็น บารมีของทั้งสองท่านนะคะที่ต้องคู่กันนะคะในเมื่อไปทำพิธี ลงทำที่ไหนต้องมีทั้งสองท่าน ไม่ว่าอีกท่านหนึ่งจะเป็นฆราวาส เป็นโยมนะคะแต่ว่าก็ถือศีลปฏิบัติเช่นกันแล้วท่านก็ อีกไม่นานท่านก็ตามที่สาวดำเล่าให้ฟังตามที่อาจารย์ท่านบอกนะคะว่าอย่างเร็วก็หนึ่งเดือนอย่างช้าก็สามเดือน ท่านก็ได้กลับไปอยู่กับ ในพระพุทธศาสนานะคะไปอยู่ที่ไปไปเข้าอยู่ใต้ ไปเป็น ไปอยู่ใน องค์สาวดำลืมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คือท่านก็ไปบวชอีกนะคะเนาะเป็น พระสงฆ์องค์เจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกเหมือนเช่นเคยเหมือนกับพ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกเอาไว้นะคะท่านผู้ชมสรุปแล้วสาวดำจะไปเอาตัวเลขวันที่ยี่สิบสอง นะคะเดินทางไปก็คือต้องไปเอาวันที่ยี่สิบสามนะคะไปวันที่ยี่สิบสองนะคะ ก็จะไปเอาตัวเลขกับแม่ย่าไพรี นะคะซึ่งท่านก็ตามมาบอก อา อาจารย์แล้วนะคะ ว่าแต่ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนกันถ้าจะเอาสามตัว ท่านบอกแบบนี้แลกเปลี่ยนแบบไหนพระอาจารย์ก็เล่าให้สาวดำฟังว่า ท่านให้เลขสามตัวและจะให้ไปเรื่อยๆแต่ว่าพระอาจารย์จะต้องบวชบวชให้แม่ย่าไพรีสิบปีค่ะ แต่อาจารย์ท่านก็ได้ปฏิญาณตน แล้วนะคะว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็คือท่านจะต้องบวช ไปตลอดชีวิตของท่านจนกว่าจนกว่าชีวิตท่านนี้จะ ดับขันดับขันไปนะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาจารย์เล่าให้สาวดำฟังแบบนั้นค่ะท่านผู้ชม นะคะก็ท่านก็บวชมาตั้งแต่เด็กเนาะ ท่านก็ต้องได้ไปอยู่ในร่มกาสาวพักขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แม่ย่าบอกว่าจะให้สามตัวแต่บวชให้ท่านสิบเป็นเวลาสิบปี แต่ว่าอาจารย์ท่านตั้งใจบวชตลอดชีวิตของท่านอยู่แล้วค่ะเพราะท่านก็บวชมาตั้งแต่เด็กเนาะและท่านก็จะต้อง คู่ ไปถ้าไปขอโชคขอลาภจะต้องไปคู่กับพระหลานค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า เป็นคู่บารมีกันนะคะเพราะว่าพระหลานท่านก็เป็นร่างของพ่อปู่ ฤาษีร้อยแปดนะคะ พระน้องก็เป็นร่างของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องไปลงธรรมก็ไปด้วยกันไม่ว่าจะอยู่เป็นพระหรืออยู่เป็นฆราวาสเนาะอยู่ในชุดขาวค่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ก็เป็นคำสั่งของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับเข้าใจสาวดำตามนี้นะคะ คือท่านจะให้มาสร้างสวนธรรม วัดนี้เป็นวัดที่แปดสวนธรรมแห่งนี้เป็น สวนธรรมที่แปด นะคะที่ท่านสร้างเสร็จแล้วท่านก็ไปของท่านเรื่อยๆก็ต้องไปเรียกว่าไป ไป บอกโชคบอกลาภไป ไปแจกทานนะคะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่า พระน้องหรือว่าอาจารย์เนี่ยท่านก็ไม่ไม่ได้ถือปัจจัยนะคะท่านไม่ได้ ท่านไม่มีแม้แต่ อ่ากระเป๋าตังก็ไม่มีนะคะ <laughs> นะคะ ก็เล่าให้แฟนคลับได้ฟังตามความเป็นจริงนะคะท่านก็เห็นแล้วว่าเมื่ออยู่วัดไหนท่านสร้างเสร็จแล้วท่านก็ไปเดินธุดงค์ไปอีก และก็ท่านไม่ได้มีปัจจัยติดตัวนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านตอนที่ท่านป่วยนะคะแฟนคลับก็โอ้ยหลั่งไหลช่วยกันคนละร้อยสองร้อย นะคะมีห้าร้อยก็มีท่านผู้ชมแล้วก็ขอบคุณไปยังคุณพี่ คุณพี่ที่อยู่สารคามนะคะร้านลอตเตอรี่ร้านใหญ่มากพี่รสคนนะคะท่านก็ได้ช่วยพ่อปู่มาเป็นหมื่นๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็สาวดำก็มีเรื่องจะบอกแฟนคลับนะคะแฟนแฟนคลับของสาวดำคงจะจำได้พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้น่ะ ที่ท่านให้โชค นะคะจำได้ใช่ไหมคะแล้วสาวดำเนี่ย ก็จะทำศาลให้ท่าน ก็บอกท่านแล้วท่านก็มาเข้าฝันบอกสาวดำว่า ทำได้ ทำได้ให้โชค ทีนี้ สาวดำ ก็มาคิดหลายๆคนก็บอกว่าถ้ายกศาลแล้วจะไม่มาให้โชคอย่างนั้นอย่างนี้แต่สาวดำไม่ได้ฟังไม่ได้เชื่อเขาแล้วค่ะแต่ว่าสาวดำมันมีเหตุจำเป็นเองค่ะท่านผู้ชมไอตอนที่ว่ามีเงินไอตอนที่ว่าจะร่วมสร้างนั่นนะครับก็ทางก็รถแมคโครเข้าไม่ได้นะคะพอรถแมคโครเข้าได้ ก็ ไม่ได้ทำ ทีนี้สาวดำก็จะบอกแฟนคลับตามตรงเนี่ยแหละค่ะ ว่า ตอนเนี้ยท่านมาบอกแล้วนะคะว่าท่านปิด คิดดูว่าสามงวดไม่เข้าเลยค่ะหวยไม่เข้าเลยและท่านมาบอกแล้วนะคะเมื่อคืนวันก่อน ท่านบอกว่าให้สร้างศาลให้ท่าน สาวดำได้รื้อศาลท่านออกแล้วเอารถแมคโครเนี่ยเอาดินไปทำเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเพื่อที่จะตั้งศาลแล้วก็จะเทจะเทปูน มาอ่าให้คนได้ไปบูชากราบไหว้ทีนี้ก็จะได้ไปลงทำเอาที่ศาลตรงนั้นก็จะได้ญาติโยมไปก็จะได้มีที่นั่งสาวดำก็เอารถแมคโครมาทำก็เป็นลานสี่เหลี่ยมกว้างนะคะ แต่ทีนี้ว่าที่ท่านโอ้ยขนลุกโอ้ยขนลุกทั้งตัวเลยค่ะ ท่านมาบอกแล้วนะคะว่าให้ยกศาลให้ท่านแล้วท่านจะเปิดโชคให้ สาวดำก็เลยบอกแฟนคลับนะคะว่า แฟนคลับท่านไหนอยากจะช่วยสาวดำสร้างศาลให้พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ตรงที่ตาเกี้ยงอยู่เนี่ยแหละค่ะถึงตาเกี้ยงก็บอกน้องหนามเตยว่าที่ว่าอยากได้ศาลน่ะ แล้วสาวดำก็บอกแฟนคลับไปใช่ไหมคะ ทีนี้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นโดยที่ว่า อ่าที่ว่าเลขท่านให้ถูกมาสามงวดติดกันเลยนะคะตาเกี้ยง ก็คือก็คือว่าที่สาวดำพูดลงคลิปไปแล้วนะว่า อยากได้อ่าตูบอ่ะที่ตาเกี้ยงบอกว่าอยากได้ตูบอ่ะค่ะ อยากได้ตูบก็คืออยากได้ตูบก็คืออยากได้ศาลนะคะแต่คนสมัยโบราณเขาเรียกตูบนะคะอยากได้ตูบ ก็คืออยากจะได้ตูบอยู่ใกล้ๆพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นั่นแหละค่ะแฟนคลับจำได้แล้วใช่ไหมคะ สาวดำก็เลยจะบอกแฟนคลับของสาวดำค่ะซึ่งศาลเนี่ยสาวดำจะ ถ่ายรูปให้ท่านเห็นเลยนะคะว่าทีนี้ได้สร้างแน่นอนเพราะว่าดินถมแล้วค่ะถมดินเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ท่านไหนอยากจะช่วยสาวดำสร้างศาลให้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้ตาเกี้ยงซึ่งท่านมาเข้าฝันเมื่อวานวันก่อนค่ะ วันก่อนนะคะวันก่อนหวยออกค่ะ บอกว่า ให้สร้างศาลสร้างได้จะให้โชคนะคะคำนี้ท่านบอกตั้งแต่ก่อนนั้นแล้วแฟนคลับเก่าๆของสาวดำต้องจำคำพูดของสาวดำได้ เพราะฉะนั้นสาวดำก็เลยจะขอบอกในคลิปนี้ว่าฝากบอกผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนนะคะว่า ใครมีมีมีพอที่จะช่วยสาวดำสร้างศาลให้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้กับตาเกี้ยง นะคะก็ช่วยสาวดำมาคนละยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบบาทก็ได้ค่ะ ร้อยหนึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่นั่นสาวดำเป็นคนพูดตรงๆค่ะ ไม่พูดอ้อมค้อมนะคะ ค่ะก็ส่งส่งเงินมาที่หมายเลขบัญชีศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า สี่ หก ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า สี่ หกธนาคารกสิกรไทย ภัทราพรรุ่งพรเทวีนะคะส่งมาช่วยสาวดำนะคะจะได้ ถ้าแฟนคลับ คือถ้าเงินพอสร้างปุ๊บสาวดำจะสร้างให้ทันให้ทันให้เสร็จทันหวยออกอ่าวันที่วันที่สองพฤษภาเนี่ยค่ะ คือจะต้องรีบสร้างให้เสร็จเพื่อที่จะได้ลงทำ อ่าขอตัวเลขกับพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้และตาเกี้ยง ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้สาวดำจะถ่ายจะถ่ายที่ สถานที่ที่จะสร้างศาลให้ท่านเนี่ยคือที่สาวดำเอารถแมคโครไป เอาเอาดินไปถมทำเป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าแฟนคลับช่วยสาวดำนะคะคนละไม้คนละมือคนละยี่สิบสามสิบบาทแต่ทุกวันนี้มันโอนกับเอ่อโอนกับ โทรศัพท์มันง่ายเนาะสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ค่ะโอนโอนมาช่วยสาวดำค่ะสาวดำจะได้ช่วยรีบสร้างเร็วๆให้เสร็จก่อนหวยงวดนี้ออกกะว่าสร้างเสร็จแล้วนี่ก็จะจะอ่าพระพระหลานกับอาจารย์ก็จะจะลงทำเอาที่นี่เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ท่านปิดอยู่เพราะสาวดำไม่ได้สร้างศาลให้ท่าน นะคะเพราะท่านให้ถูกมาหลายงวดแล้วแฟนคลับรู้ดีนะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้กับตาเกี้ยงเนี่ยค่ะคือตอนนี้ท่านปิดสาวดำอยู่กับท่านไม่ให้เพราะสาวดำไม่ได้สร้างศาลให้ท่าน นะคะสาวดำก็ เลยบอกแฟนคลับเลยค่ะบอก เอฟ ซี ของตัวเองเลยค่ะเพราะ F เพราะว่า เอฟ ซี ของสาวดำนี่นะคะเป็นคนเป็นเป็นผู้ใจบุญทั้งนั้นและก็รู้นิสัยสาวดำดีว่าสาวดำพูดตรงไปตรงมานะคะไม่มีอ้อมค้อมนะคะบอกกันตรงๆค่ะไม่มีปิดบังกันนะคะ ถ้าว่าท่านไหนที่พอที่จะช่วยสาวดำได้ช่วยส่งมาช่วยสาวดำหน่อยค่ะสาวดำจะได้รีบทำเลยค่ะจะรีบพรุ่งนี้สาวดำจะถ่ายสถานที่ให้แฟนคลับได้ดูค่ะนะคะ แล้วก็ถ้ามีแฟนคลับส่งเงินมาแล้วรวบรวมได้ น้อยมากเท่าไหร่สาวดำก็จะบอกแฟนคลับเลยค่ะว่าได้เท่านั้นเท่านี้แล้วไปซื้ออะไรมาจะจะบอกทุกทุกทุกขั้นตอนเลยค่ะ นะคะ อ่าขอทุกทุกท่าน อ่ามีความสุขความเจริญขอทุกๆท่าน อ่า มีแต่ความสมหวังนะคะจากที่สิ่งคิดหวังสิ่งใด หวังสิ่งใดประการใดขอให้ท่านได้สมหวังทุกประการนะคะแล้วก็เราก็จะได้ช่วยกันสร้างศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้กับกับตูบตาเกี้ยงนะคะที่ท่านอยากได้ขอทุกท่านโชคดีค่ะ ช่วยกันส่งมานะคะคนละสิบยี่สิบบาทก็ได้ส่งมาค่ะหลายคนแฟนคลับสาวดำเป็นแสนๆนะคะคนละสิบยี่สิบสามสิบก็ได้พอเองละค่ะ นะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า